สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสำรวจแนวคิด แล้วก็สกุลเงินดิจิตอลใหม่ๆ ที่น่าจับตามองกันนะคะ หลายตัวเลยค่ะที่ยังไม่เคยผ่านช่วงที่ตลาด Altcoin มันร้อนแรงเต็มที่ แบบเหมือนปี 2021 ซึ่งการสำรวจครั้งนี้ก็จะเน้นมองหาความเป็นไปได้ในการเติบโต แล้วก็พวกโปรเจกต์ที่ดูโดดเด่นนะคะ เพื่อให้คุณได้รับคอนเทนต์ดีๆ แบบนี้ ส่งตรงก่อนใคร อย่าลืมกดติดตามช่อง Coin101 นะคะ
ใช่ครับ คือการที่โปรเจกต์พวกนี้ยังไม่เคยเจอ Altcoin Season แบบเต็มๆ เนี่ย มันก็น่าสนใจนะสำหรับคนที่ตามตลาดคริปโตอยู่ เพราะมันอาจจะสะท้อนภาพของกลุ่มผู้นำในรอบต่อไป ที่แบบกำลังก่อตัวขึ้นมาครับ
น่าสนใจมากค่ะ งั้นเรามาเริ่มที่แนวคิดแรกเลยที่แบบพูดถึงกันเยอะมากๆ คือสินทรัพย์ในโลกจริงที่แปลเป็นโทเค็นหรือ RWA นะคะ มีข้อมูลชี้ว่า TVL หรือมูลค่ารวมที่ล็อกในระบบของ RWA เนี่ย โตขึ้นเยอะเลยนะคะ จากประมาณ 15.6 พันล้านไปเป็น 22.4 พันล้านดอลลาร์ช่วงต้นปีนี้เอง
อือหือ การโตของ TVL นี่น่าสนใจมากครับ มันสะท้อนว่าถึงแม้ตลาดรวมๆอาจจะดูซบเซาไปบ้าง แต่เม็ดเงินโดยเฉพาะจากฝั่งที่มองหาสินทรัพย์ที่มันจับต้องได้จริง ๆ เนี่ย เริ่มเห็นความสำคัญของการเอาสินทรัพย์จริงขึ้นมาบนบล็อกเชนแล้ว มีการเปรียบเทียบด้วยนะครับว่า นี่เหมือนการเปลี่ยนผ่านครั้งใหญ่เลย แบบจากยุคแผ่นเสียงไปสู่เพลงดิจิตอลอะไรทำนองนั้นสำหรับพวกหุ้นหรือสินค้าโภคภัณฑ์
แล้วก็มีพูดถึงมุมมองด้านกฎระเบียบด้วย ที่เหมือนจะเอื้อมมากขึ้น อย่างท่าทีที่ดูเปิดกว้างของคนที่คาดว่าอาจจะเป็นประธานกลตคนใหม่อย่างพอลแอตคินส์แล้วก็แนวคิดของทรัมป์ที่อยากให้อเมริกาเป็นศูนย์กลางคริปโต เรื่องพวกนี้มันส่งผลบวกกับ RWA ยังไงบ้างคะ
ครับก็เป็นปัจจัยหนุนที่ดีเลย เพราะการยอมรับทางกฎหมายเนี่ยสำคัญมาก แล้วในการวิเคราะห์นี้เนี่ย Ondo หรือ ONDO ถูกมองว่ามีศักยภาพเป็นผู้นำได้เลยนะครับ ด้วยเป้าหมายที่อยากจะเชื่อมตลาดการเงินโลกเข้ากับบล็อกเชน แม้ราคาตอนนั้นจะอยู่แถวแถว1ดอลลาร์คือลดลงจากจุดสูงสุดเดิมมาพอสมควร แต่มูลค่าตลาดที่ 3.26 พันล้านดอลลาร์ก็ถือว่าไม่น้อยนะครับ นอกจาก Ondo ก็มีพูดถึง Maple Finance หรือ MPL อันนี้จะเน้น DeFi สำหรับสถาบัน มูลค่าตลาดก็ราวๆ 285 ล้านดอลลาร์ แล้วก็มีChintai Clearpool ด้วย คือแสดงให้เห็นว่า RWA เป็นแนวคิดที่น่าจะมีอนาคตระยะยาวครับ
อือหือ ค่ะ จากสินทรัพย์โลกจริง ทีนี้มาดูโครงสร้างพื้นฐานดิจิทัลใหม่ๆ กันบ้าง การวิเคราะห์ก็ชี้ไปที่ระบบนิเวศที่น่าสนใจอย่าง Base นะคะ อันนี้เป็น Layer 2 เพิ่งเปิดตัว สิงหา 2023 ก็ยังใหม่มาก ไม่เคยเจอ Altcoin Season เต็มๆ เหมือนกัน แต่เราก็เห็น TVL ฟื้นตัวกลับมาใกล้ระดับสูงสุดเดิมที่ 4.8 พันล้านดอลลาร์ได้แล้ว
ใช่ครับ การฟื้นตัวของ TVL ก็บอกว่าคนยังให้ความสนใจอยู่ แล้วบน Base เนี่ย โปรเจกต์ที่ดูเด่นขึ้นมาในวิเคราะห์นี้คือ Aerodrome Finance หรือ ARO เป็น DEX ชั้นนำบนนั้นเลย ราคาตอนนั้นอยู่ที่ 74 เซนต์เคยขึ้นไปสูงสุด 2 ดอลลาร์ 20 เซนต์มูลค่าตลาดก็ประมาณ 600 ล้านดอลลาร์ จุดที่ทำให้ Aerodrome น่าสนใจคือ เขาดึง volume การเทรดบน Base ได้เยอะมากครับ เกือบ 80%เลย แล้วก็มีกลไกที่เรียกว่า Flywheel ด้วย
อ๋อ Flywheel ที่ว่านี่มันทำงานยังไงคะ มันสร้างแรงจูงใจแบบไหน
หลักการมันคือยิ่งคนเอาเหรียญ ARO มาล็อกในระบบเยอะ ๆ ใช่ไหมครับ เขาก็จะยิ่งได้ส่วนแบ่งจากค่าธรรมเนียมการเทรดมากขึ้น มันเหมือนสร้างเป็นวงจรที่ส่งเสริมกันไปเรื่อย ๆ นะครับ ก็เลยจูงใจให้คนเข้ามาเทรด แล้วก็อยากถือเหรียญเพื่อรับ reward ด้วย นอกจาก ARO ก็มีโปรเจกต์อื่นที่พูดถึงบ้าง อย่าง Morpho ที่ทำเรื่องกู้ยืม หรือพวกเหรียญมีมอย่าง Brett Migos Toshi ก็มีสีสันไปอีกแบบ แต่ถ้ามองในเชิง DeFi หลักๆ บน Base ตอนนี้ Aerodrome ดูเป็นตัวเด่นครับ
ค่ะ เข้าใจเลยค่ะ ทีนี้มาถึงแนวคิดสุดท้ายที่เหมือนจับ 2 เทรนด์ฮิตมารวมกัน คือ DePIN หรือเครือข่ายโครงสร้างพื้นฐานทางกายภาพแบบกระจายศูนย์กับ AI ตรงนี้มีโปรเจกต์ใหม่ๆ น่าสนใจเยอะเลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ เป็นคู่ที่แบบทรงพลังมาก การวิเคราะห์จะเน้นไปที่เรื่องการยอมรับจากผู้ใช้งานจริง แล้วก็เงินทุนที่เข้ามาสนับสนุน อย่างเช่น Ether ตัวย่อ ATTH นะครับ โปรเจกต์ DePIN AI ตัวนี้ ราคาตอนนั้นอยู่ที่ 4.5 เซนต์ มูลค่าตลาด 425 ล้านดอลลาร์ คือ Ether เนี่ยเขาสร้างเครือข่ายสำหรับการประมวลผลแบบกระจายศูนย์ ทั้ง Compute Power แล้วก็ GPU เลยครับ
โห มี CPU ในเครือข่ายกว่า 400,000 หน่วยใน 95 ประเทศนี่ สเกลใหญ่มากเลยนะคะ แสดงว่าความต้องการพลังประมวลผลแบบกระจายศูนย์นี่มันมีจริง ๆ แล้วดูเหมือนจะมีเงินทุนสนับสนุนด้วย
ใช่ครับ มีกองทุนหนุน Ecosystem ถึง 100 ล้านดอลลาร์เลย แล้วก็มีการให้ทุน 10 ล้านดอลลาร์กับ Cygames หรือ Psy ด้วย อีกตัวที่น่าสนใจในกลุ่มนี้คือ Grass ครับ ตัวย่อ GRAS ราคาตอนนั้น 2 ดอลลาร์ มูลค่าตลาด 480 ล้านดอลลาร์ อันนี้เป็นเครือข่ายให้คนมาแชร์แบนด์วิดต์อินเทอร์เน็ตที่ไม่ได้ใช้ ข้อมูลเขาอ้างว่ามีผู้ใช้กว่า 3 ล้านคนแล้วนะครับ โดยรวมๆเนี่ยภาพของพวก AI agents หรือ DeFi AI ถูกมองว่าเป็นกลุ่มที่ใหม่มากๆ แต่ก็มีศักยภาพสูงในระยะยาวเหมือนกัน มีตัวอย่างอื่นที่พูดถึงแบบผ่านๆ ด้วยเช่น FET Virtuals AIXBT PAL แล้วก็ Griffin ครับ
สรุปจากการสำรวจครั้งนี้ เราก็ได้เห็นภาพรวม 3 แนวคิดหลักๆ ที่กำลังมาแรงนะคะ แล้วก็มีโปรเจกต์ใหม่ๆ ที่น่าสนใจ ที่ยังไม่เคยผ่านช่วงตลาดบูมเต็มที่ ก็คือ RWA ระบบนิเวศ Base แล้วก็การผสมผสานของ DePIN กับ AI ซึ่งก็น่าจะเป็นพื้นที่ที่น่าจับตามองกันต่อไปค่ะ
แล้วก็มีประเด็นที่น่าคิดต่อนะครับ คือพอเราเห็นวิวัฒนาการเร็วๆ ของเทคโนโลยีพวกนี้ การมาเจอกันในรูปแบบใหม่ๆ ที่มันซับซ้อนขึ้นไปอีก เช่น การใช้ AI มาช่วยบริหารจัดการสินทรัพย์ RWA ที่เป็นโทเค็นโดยอัตโนมัติเลยอะไรแบบนี้ อาจจะเป็นคลื่นลูกต่อไปที่เราจะได้เห็นกันก็ได้นะครับ ซึ่งก็น่าติดตามมากครับ
ขอบคุณสำหรับมุมมองที่น่าสนใจมากค่ะ วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกับการลงทุนนะคะ และมีพอร์ตการลงทุนที่เติบโตอย่างแข็งแรงค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่อง Coin101 เพื่อรับข้อมูลดีๆ แบบนี้ก่อนใครนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ